สวัสดีค่ะ พันทิพย์นักวิเคราะห์จากหลักทรัพย์ เค จี ไอ นะคะ วันนี้เราได้มีการออกบทวิเคราะห์ตัวหุ้น NEO นะคะ โดยเรานะคะยังคงคำแนะนำซื้อนะคะ ที่ราคาเป้าหมายสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ สามสิบเจ็ด บาทค่ะ สำหรับในไตรมาสหนึ่งนะคะ เราคาดว่า NEO เนี่ยจะรายงานกำไรสุทธิออกมาเป็นไตรมาสที่ต่ำที่สุดของปีนี้นะคะ ที่ สองร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะคะ ก็ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ด้วยกันค่ะในภาพของ year on year นะคะ เรายังคงมองว่ารายได้เนี่ยยังคงเติบโตขึ้นได้ รวมถึงบริษัทเนี่ยมีการบริหารจัดการในส่วนของตัวค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ Marketing นะคะ แต่ว่ากำไรที่เรามองว่าลดลงในระดับ year on year เนี่ยเป็นผลมาจากการลดลงของอัตรากำไรขั้นต้นนะคะ ซึ่งเรามองว่าในไตรมาสนี้เนี่ยจะลงไปอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็หลักๆเนี่ยเป็นผลมาจากตัวต้นทุนวัตถุดิบนะคะ ที่มีราคาสูงขึ้นนะคะ ซึ่งมีความ relate กับตัวราคาปาล์มออยล์ด้วยกันค่ะ ส่วนภาพ Q on Q ที่เรามองว่าแผ่วลง สามเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ยเป็นผลมาจากตัวรายได้ที่อ่อนตัว แล้วก็ตัว gross margin ที่ปรับลดลงค่ะ ในส่วนของรายได้ของบริษัทในส่วนของ คิว หนึ่ง นะคะ เรายังคงมองว่ายังคงเติบโตได้ต่อเนื่อง ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ก็ประจบที่ สองพันหกร้อย ล้านบาทนะคะ ก็รายได้เนี่ยเติบโตขึ้นทั้งในส่วนของภายในประเทศนะคะ แล้วก็การฟื้นตัวของการส่งออกที่ฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ ทั้งจากผลิตภัณฑ์ตัว ของใช้ส่วนบุคคลแล้วก็ของใช้สำหรับครัวเรือนนะคะ แต่ว่าภาพที่เรามองว่าชะลอตัวของรายได้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากตัวปัจจัยฤดูกาลค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่บริษัททำได้ดีนะคะ ก็คือการบริหารจัดการในส่วนของ เอส จี แอนด์ เอ to Sale นะคะ ไตรมาสนี้เนี่ยเรามองว่าจะลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะมองต่อนะคะ ในระยะถัดไปเนี่ยถ้าอ้างอิงจากตัวมาเลเซียปาล์มออยล์นะคะ ที่เราเชื่อว่าได้มีการแตะจุดสูงสุดไปแล้วตั้งแต่ช่วง คิว สี่ ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ในช่วง คิว หนึ่ง เนี่ยมีการปรับลดลงมาประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ด้วยกันนะคะ ทำให้เราเชื่อว่าตัวกำไรของ NEO เนี่ยจะสามารถดีขึ้นได้ในระดับ Q on Q ตั้งแต่ไตรมาสสองเป็นต้นไปนะคะเนื่องจากนะคะเรามองว่าจะทำให้ตัว gross margin น่ะปรับตัวดีขึ้นรวมถึงนะคะรายได้เนี่ยมองว่าจะดีขึ้นจากทั้ง ส่วนของ Export แล้วก็การตลาดในส่วนของ Premium Mass ที่ก็ดีขึ้นด้วยค่ะ เรายังคงคำแนะนำนะคะซื้อสำหรับ NEO ด้วยราคาเป้าหมายสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ สามสิบเจ็ด บาทค่ะ ก็ถ้านักลงทุนท่านไหนนะคะสนใจสามารถอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมได้นะคะในบทวิเคราะห์ฉบับเต็มของทาง เค จี ไอ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ